สุดยอดมากๆเลย ดูมาดูตุ๊กตาเดินได้ <laughs> สุดยอดมากๆสวยงามมากๆ
9 ใบสุดท้าย
จะมีผู้สาวมาถ่ายรูป
ได้นะครับ Welcome
คนเดินเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม
The Buddha You want photo picture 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 Thailand Thailand
สวยงามมากๆเลย สวยงามจริงๆท่านผู้ชมคนมาเดินกันเยอะมากเลย งานกาชาดปีนี้คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เขยภูไทมาเจอเรือสุวรรณหงส์เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห นี่คือเรือสุวรรณหงส์ สวยงามมากๆเลย จะเห็นว่าเด่นมากๆเลยสวยงามมากๆเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห อุ้ยหล่อมากๆเลยเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆก็เจอคนหล่อเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โห <laughs> แต่อาจจะเป็นดาราเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดมากๆมาดูเลยท่านผู้ชมนี่ คนอินเดียเขาจะปาลูกโป่งนี่โอ้โหปาแม่นมากเลย คนอินเดียเด้อท่านผู้ชมปาลูกโป่ง แม่นมากเลย โอ้โหไม่โดน เนาะ สุดยอดจริงๆยิงปืน <laughs> เนี่ยหนุ่มๆหล่อๆยิงตุ๊กตาเนาะ โอ้โห แต่เสียงดัง ทางฝั่งนี้จะเป็นยิงตุ๊กตาแล้วก็ปาลูกโป่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะสังเกตเห็นว่าคนก็ มาปาลูกโป่ง ก็เยอะ เยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห งานกาชาดมีว่าวด้วยเด้อท่านผู้ชม แต่ก็บ่ยังบ่ฮู้ความหมายเขาเอามาไว้หยังนะ ว่าวธนูเนาะ จะแบบนี้เลยนะ ทางฝั่งนี้จะเป็นตุ๊กตาเด้อท่านผู้ชมเนาะ
299 บาทกับสมาคม
จกสลากเนาะ ตุ๊กตา
เนี้ยสมาคม
อันนี้จะเป็นยิงปืนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ตอนนี้ก็ใกล้จะ3 ทุ่ม
ยิงปืนยิงเป้าเนาะเล็งเป้าเนาะ
เวิร์คพอยต์รับโอนเวิร์คพอยต์รับสแกนครับ
จะเป็นปืนลมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ไข่เวิร์คพอยต์มหาสนุกครับ50 บาทเท่านั้นครับผม
โอ้
50 บาทเรียนเชิญครับโอนจ่ายสแกนจ่ายได้จ้ะซื้อ10 ใบฟรี1ใบนะครับซื้อ10
สุดยอดมากๆเลย ปืนลมนะท่านผู้ชมเนาะ จะมีรางวัลให้ รางวัลก็จะเป็นตุ๊กตา
เราอยากแจกจริงๆเราไม่เอากลับนะครับเราไม่เอากลับนะครับ
ยิงดาวเนาะ
หรือถ้าท่านใดนะครับอยากได้นะครับเดินผ่านไปผ่านมากินอาหารไปแล้วรู้สึกปวดท้องนะครับ
ตอนนี้เขยภูไทเดินมาเห็นตุ๊กตาเด้อท่านผู้ชมเนี่ยตุ๊กตาเดินได้ ดูมาดูตุ๊กตาเดินได้ <laughs> กำลังเล่นกับเด็กอยู่เนาะ <laughs> นี่คือสร้างสีสันในงานเด้อท่านผู้ชมเด้อในหน้าร้านเนาะ <laughs> โอ้โห <laughs>
หรือทดลองไหมคะอ่ะถ้าอย่างนั้น ขอเดี๋ยวหนู
เด็กร้องไห้เลยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเด็กร้องไห้เลย ไม่เอาไม่เอา
บอกด้วยครับ
โอ้อันนี้หนูเด้อท่านผู้ชม
คิดนะคะว่าเราจะ
โอ้นี่จะเป็นขนมปังเด้อท่านผู้ชม ลูกเกด ขนมปังปังเวอร์เนาะชื่อว่าปังเวอร์ น่าจะหอมมากๆเลยนี่ท่านผู้ชม ตรงนี้จะสวยมากๆเลยท่านผู้ชม
ไม่เหลือสักใบ
โอ้โห สีสันสวยมาก
เอาไปเลยกี่ใบจัดเต็มค่ะพี่
อุ้ย
ลุ้นรางวัลใหญ่ที่สุดแห่งปีสิ้นปี
ตรงนี้ เปิดเพลง เปิดเพลงวัยรุ่นมากเลยท่านผู้ชม
บาท รับของขวัญเป็นเรื่องที่งานกาชาด
มาอยู่มุมนี้จุดนี้สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชมโอ้โห สวยงามจริงๆเลยเนี่ย สุดยอดมากเลย งานกาชาดเด้อท่านผู้ชมงานกาชาดอยู่สวนลุมพินี โอ้โห เยอะจริงๆ อยู่ตรงนี้จะมีดอกตะวันเด้อดอกตะเวนเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ย สวยงามมากๆเลยเนี่ย มีไฟแสงสี และพลุมีเสียงเพลงด้วยเคยไทยจะไปเบิ่งเนาะ ว่าจะเป็นอย่างเนาะจะมีอย่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ จะมีผู้สาวมาถ่ายรูป
ทำบุญร่วมกันนะครับผม สามารถมาถ่ายภาพได้นะครับ Welcome
คนเดินเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม
photo จะพุทธา You want photo picture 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 Thailand Thailand
โอ้โห
มีเสื้อสวยๆจำหน่ายนะครับ
เยอะมากเลยช่วงนี้เวลาเป็นเวลา2
You want
ทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ
yes
สุดยอดมาก
300 300 You okay? You okay?
โอ้โห ตรงนี้จะสวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้โห สวยจริงๆ คือถ้าเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ยอดบ่ ประชาชนชาวไทยเนาะเขาเจ้ามาเที่ยวงานมาอุดหนุน พ่อค้าแม่ขายอยู่งานกาชาด สวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชม สวยงามมากๆเลย สวยงามจริงๆท่านผู้ชม คนมาเดินกันเยอะมากเลย งานกาชาดปีนี้คนเยอะมากเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางนี้จะเป็นทางศาลาแดงท่านผู้ชมนี่แยกศาลาแดงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่มองไปเลี้ยวไปเนี่ยก็จะเห็นสะพานไทยญี่ปุ่นเนาะ สะพานไหนเอิ้นสะพานไทยญี่ปุ่น ตอนนี้เขยภูไทมาเจอ คนเต้นเนาะ
อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วแลกกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป พวกผู้ชายที่เคยรักกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ เลิกคุยกัน คือเธอคนเดียวนะรู้ไหม ไม่ยอมแลก
ตอนนี้เขยภูไทมาเจอเรือสุวรรณหงส์เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห นี่คือเรือสุวรรณหงส์ สวยงามมากๆเลย สวยงามจริงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาจะเอาเรือสุวรรณหงส์มา ไว้อยู่งานกาชาดสวนลุมพินี จะมีสาวสำน้อยถ่ายรูป จะเป็นดอกไม้จริงเด้อท่านผู้ชมนี่ดอกกล้วยไม้ คือดอกไม้จริงเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะมีกลิ่นหอมด้วยจะมีกลิ่นหอมๆดอกกล้วยไม้ จะเห็นว่าเด่นมากๆเลยสวยงามมากๆเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห ประชาชนชาวไทยทั้งคน มาทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ คนลาวเขามาทำงานกรุงเทพก็มาเดินก็สังเกตเห็นเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม ก็มีทั้งมีกัมพูชาเมียนมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาเที่ยวกัน เยอะแยะเลยท่านผู้ชม ตอนนี้รถนำเที่ยวเนาะอันนี้จะเป็นรถพาเที่ยวพาเลาะเด้อท่านผู้ชมเด้อ อุ้ยหล่อมากๆเลยเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆก็เจอคนหล่อเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โห <laughs> แต่อาจจะเป็นดาราเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดมากๆโอ้โห คนเดินไปเดินมาเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆ